สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเสือสว่างศรีชั้นม.2/4 เลขที่ 43 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจารุภารอดพ่วงเลขที่ 25 ชั้นม.2/4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรพิชชา ใหญ่ยิ่ง เลขที่ 39 มาจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาค่ะ 3 ค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เรื่องของ
การห่างไกลยาเสพติดค่ะ
โอเค ความซื่อสัตย์ต่อตนเองห่างไกลจากยาเสพติดอ่ะทุกคนลองพูดข้อมูลของตัวเองเลยค่ะ
กัญชาหรือต้น กัญชาเป็นสารเสพติดโดยตั้งใจใช้ เป็นยาที่ ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทและเป็นยารักษาโรคในทางแพทย์ อะไรเนี่ย <laughs> แพทยวิทยาองค์ประกอบที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหลักของกัญชาคือ เต อะไร เตตะไฮ โดเค
ไฮโดรแคน
โคนา
มันยาวแยกแยะเลยนะ
นอล
นอนอ่ะ
ซึ่งเป็น
มันยาวแยกแยะนะ
สารประกอบหนึ่งจาก 483 ชนิด กัญชา มีอาการมึนเมา เวียนศีรษะ ไม่หลับไม่นอน
อ่ะแล้วไงต่อคะ
สารอะไรอีกอะ
เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราหรือเปล่าคะกัญชาแต่ว่าตอนนี้ก็มีในการรักษาทางยาด้วยใช่ไหมคะดังนั้นคือเวลาใช้ก็ต้องใช้ให้เป็นไง
เป็นค่ะ ใช่ค่ะ ให้
ถูก
ถูก
วิธีนะคะไม่ใช่ว่ามาใช้พร่ำเพรื่อแล้วก็ตอนนี้ก็ยังค้าหรือว่าขายกัญชาตรงนี้ไม่ได้ด้วยแล้วก็ยังไม่สามารถปลูกได้นะคะถ้ากรณีที่ปลูกเนี่ยต้องใช้ทางการแพทย์เท่านั้น นะคะดังนั้นทุกคนก็อย่าเพิ่งตัดสินใจไปรีบปลูกต้นกัญชาเด็ดขาดเลยนะคะโอเคไหมหรืออยากปลูกแล้วไม่ได้นะคะอ่ะโอเคคนต่อไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ ปลูกกระท่อม
และหลอดเลือด คือเพิ่มความดันโลหิตและทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ อาการผิดปกติที่เกิดจากการเสพยาบ้า ผลเสียของยาบ้า คือ ประสาทหลอน คลุ้มคลั่ง ไม่มีสติ
ค่ะโอเคคนต่อไปเลยนะคะ
บุหรี่เป็นสิ่งเสพติดอย่างอ่อนที่ถูกต้องตามกฎของประเทศ ซึ่งทำรายได้แก่ผู้ผลิตและรัฐบาลจำนวนมาก แต่บุหรี่ถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงหลายอย่างของระบบทางเดินหายใจ หัวใจ และระบบหมุนเวียนโลหิต พิษของบุหรี่เป็นฤทธิ์ผสมของสารพิษต่างๆ ในควันบุหรี่ที่สูดดมเข้าไปทางปากและจมูก คนที่ติดบุหรี่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง
พวกเราจะเกี่ยวข้องกับสารเสพติดหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
โอเคสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ